Breeze Power 5 in 1 ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
22 มกราคม 2564 ครับที่ศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายประจวบนาคเทียนกำนันตำบลคลองกระจังเป็นประธานเปิดการประชุมโครงการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดในชุมชนการขับเคลื่อนศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลคลองกระจังกับโคกหนองนาโมเดลประจำปีงบประมาณ 2564 โดยนำผู้ถูกคุมความประพฤติเข้าศึกษาเรียนรู้บทบาทภารกิจของศูนย์ยุติธรรมชุมชนในการบูรณาการแก้ไขฟื้นฟูติดตามดูแลช่วยเหลือและสงเคราะห์ผู้กระทำความผิดในพื้นที่โดยมีนางสาวอรดีใจชื่นผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้บทบาทภารกิจของศูนย์ยุติธรรมชุมชนจากนั้นเดินทางไปยังโครงการโคกหนองนาโมเดลหมู่ที่ 18 ตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่ออบรมความรู้การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ส่งเสริมความพอเพียงรวมทั้งกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทางนี้กรมคุมประพฤติเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดโดยการนำภาคประชาชนที่เป็นอาสาสมัครคุมประพฤติเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดและได้รับการติดตามดูแลช่วยเหลือให้กลับไปสู่สังคมได้อย่างปกติสุข